สวัสดีตาผัวส้มหลังจากที่ขาพเจาะผ้าตัดผัวส้มไปท่องเที่ยวชุดที่ขีดแข้งผากเหนือโดยเฉพาะแมนแข้งอูรุสไส้แข้งล่มพระบางและก็ถูกบรรดาเมืองของแต่ละแข้งก็เฮ็ดให้มีความรู้ซึกพิธิยินดีและก็มีความสะดวกสบายหลายโดยเฉพาะแมนการเดินทางด้วยรถไฟความไวสูงเหล่าจีนเหตุใ้หฮาไปหอดไปถึงจุดหมายอย่างทันเวลาและนอกจากนั้นเฮาก็ได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ละจุดละบอลก็มีสีเขียวอย่างอุดมสมบูรณ์เห็ดห้ประเทศศาสตร์บ้นเมืองเฮ้ามีแรงทรัพยากรที่ขุมคาขุมราคาลายกลัวเท่าทีจะประเมินได้โดยเฉพาะแมนผู้คนก็มีห้อยยิ้มไม่ตีจิตมีตาภาพที่ดียือยามถามข่าวเป็นคนที่ฮับเขกตอนหับเขกรับคนที่ดีเมื่อเฮ้าได้ไปพบไปเจอ ใวบาเจ้าโอรมก็เกิดมีความสุขความสบายใจอย่างยิ่งทัพพุสมอาลาตอนนี้เข้ากับมหอดที่นครด้วงจันทร์เป็นที่เหยียบห้อยแล้วข้าพเจ้าก็จะนําเสนอข่าวข่าวมาฝากพระตอนทัประสมอีกเช่นเคยซึ่งว่าข่าวข่าวนี้แมนเป็นข่าวข่าวยังคงอยู่ทีรถไฟทนพพุสมเนื่องจากว่ามีความคืบหน้ามีความเติบใหญ่ขยายตัวอย่างไวว่าและกระบอกยุดยั่งเพียงแต่เจ็ดมือ ถือว่ามีสินค้านำเข้าและกระส่งออกผ่านแดนทาบกธทันแหลแงประมาณ1หอยตู่ทางผสมมฟังบพิษ1หอยตู่ทางทานสาครพีล่างามอำนวยการใหญ่ทาบกทันแรงให้สัมผัสต่อสื่อมวลส้นผ่านทางโทรภาพแพงศาสตร์ล่าสองสมในอาทิตย์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับโครงการเวียงจันโดจิสติกพรัก กิจกรรมของโครงการเวียงจันท์โลจิสติกส์พาร์คแม้ในเขาสู่ระบบแล้วเพียงแต่เจ็ดวัน,นแต่วันที่13หามันที่เ9ธาเก่าท่านว่าคม2021ถือว่าเพิ่นก็ไดเลยมีการมอบรพับสินค้านำเขา้าแดะส่งออกผ่านแดนท่าบุกฐานแหล่งโดยเฉพาะแมนทางรถไฟเหล่าจีนทั้งหมดประมาณ1 0 0หอยตู้คอนเทนเนอร์ใน่นน,นำเข้าประมาณ9 5หาตู้และก็ส่งออกหาตู้นอกจากนี้ การบริการสินค้าผ่านแดนเจ็ดหอยสี่สิบตู้ซึ่งเครือข่ายส่วนใหญ่เมนมาจากจีนไทยเวียดนามกัมพูชยมาเลเซียและกมเมียนมาท่านซากอนพีรังงามไหหูวาโลจิสติกเมนการบริหารการจัดการตองสู่การสนองสินค้าเริ่มจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคให้ทันเวลาโดยมีการบริหารการจัดงานโดยระบบ ICT เพื่อให้ความโปร่งใสในระบบการขนส่งซึ่งรวมมีการจัดซื้อการบริหารพัสดุการบริการจัดส่งสินค้าพักสางแต่การบริการการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารระบบการขนส่งประกอบมี3องค์ประกอบคือเส้นทางสถานีและรูปแบบการขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางรถทางล่างทางเรือและทางยน สำหรับวิ่งจันทร์โจิสติกพาร์คเป็นโครงการหรือเขตโัวจิสติกควบวงจรของนครวิ่งจันท์ซึ่งรวมมีสถานีขนส่งทาบกเป็นตัวเสื่อมและมีเขตโลจิสติกที่จะบริหารการจัดการโดยการหุมห่อเอกสารขนส่งเพื่อการจองเหือรถไฟจองยนต์มาเสื่อมมีเขตผลิตส่งออกและเขตการค้าที่มีการเสื่อมจอดท่าเฮือและทาบกอื่นๆ ดยระบบการขนส่งที่มีคุณภาพสูงโดยเฉพาะรถไฟซึ่งจะสางได้ฮับในทุกขัน้นสร้างได้ฮับอันมหาศาลใหกับโครงการเวียงจันทร์โดจิสติกพาร์คทั้งเป็นการลดต้นทุนในการขนส่งอีกด้วยนอกจากนี้มันยังจะสางเบียเฮ็ดงานทำแห้แก่พัะชาชนหลายึ้นและสาม,มารถประกอบส่วนเขาในการสร้างเศรษฐกิจสังคมของประเทศได้ดีตานสาครพิรัางงามห้หูตื้ว่า ท่าบกทานาแรงเป็นการค้นส่งลายหูแบบระว่างประเทศแห่งทัาอิฐของประเทศเลาวก็คือท่าบกฐานาแรงเป็นจุดห้องฮับเป็นจุดยุทธศาสตร์ห้แก่ท่าบกระดับสากลเป็นดันสินค้าตามการจัดการประเภทอันดับท่าบกของ UN เถ้าจัดในระดับอาซีแมนเฮาอยู่ในประเภทเบอร์สองส่วนเบอร์หนึ่งแมนยู่กาซักสถานและจีน ดูจิสติกนี่มันจะเปลี่ยนคาได้เปรียบจากประเทศที่เขาเจ้าขับรถ่านมาเป็นประเทศที่ตรงแวรเพื่อสางมูลค่าเพิ่มให้กิจกรรมการค้าที่ผ่านประเทศล่าโดยมีการเคลียร์ทายสินค้าซับเปลี่ยนผ้าหนะและทั้งเป็นจุดศูนย์กลางขยายตัวเศรษฐกิจของภาคพืชน,นําอีกด้วยเวียงแันโลจิสติกพาร์คมีเน้อที่ทั้งหมดแมนสามซเตา ส่วนท่าบกฐานะแรงมีเนื้อที่ทั้งหมดแมนหาชิาเฮกตาร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว,ว้างขวางสาบานห้องฮับเอาตู้คอนเทนเนอร์ตู้สินค้าจากทั่วทุกมุมโลกซึ่งในปัจจุบันท่าบกฐานะแรงมีพื้นที่จัดเก็บหักษาสินค้าที่สังสําเ็จประมาณ3อาคารแต่ละอาคารสามารถหับรถบรรทุกไลาเาส้นสีคันเห็ดไห้มาจอดรถครังหนึ่งประมาณ72คันถ้าหากสัมเจตพด ก็จะได้ห้องครับได้ประมาณ1หอยเทสีขัน้นนอกจากนี้ยังมีเนื้อที่พักตู้สินคา้าวางตู้สินค้า2 9 0พก่าหอยกระตู้ซึ่งรวมกันทั้งหมดแมนหาสัน้นก็จะได้ประมาณ1 4บ0 0หาหอยตูสินคา้าเรามีความสามารถเพียงพอในการห้องครับการขนส่งทางรถไฟทางบกและทางอากาศแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนื่องจากโลจิสติกเป็นเรื่องที่ฮักก็เกิดขึ้นหม่ของประเทศเฮา เห็ดห้การบริการบริหารการจัดการทรงต่อขามแดนไปยังประเทศแมนยังโบท่านเหียบหอยดีปันไหเนีมีการศักษาอยู่แต่การขนส่งสินค้าน้ำเขาแมนบริมีอันค้องค่ายังเจา้าเทมโปส้มบริหาร,รวร่าเบิ่งเกวกับหลังจากที่ว่าเปิดเที่ยวพิเศษตัวเลขทะลุถึง1 5 5 4คนต่อมือหลังจากว่ามีการเปิดเที่ยวพิเศษ ในส่วนปีใหม่ตัวเลขทะลุเทิงหนึ่งพันหาหอยหาสิบสี่คนตัวมือสําหรับรถไฟลาวจีนแต่าสาหรับรถไฟลาวจีนตัวม้าหอดมือที่สีมก่อนสองพันสองแมนขบกําหนดในการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการหนึ่งเดือนซึ่งตลอดระยะที่ผ่านมาหลังเปิดใจแมนเป็นที่นิยมและตอบสนองตามความต้องการของสังคมได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการเดินทางไปบรรดาแควงผากเหนือ มีทางรถไฟแนลนด่านแต่คนเหนืออยากลงมาทีนคร้วยวิงจันทร์แน,น่นอนเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นในระยะปีใหม่ซากลบริษัททางรถไฟเหล่าจีนก็ได้โต๊ะลงเพิ่มเทียวบริการเพิ่มอีกพิเศษอีกหนึ่งเทียวและก็เป็นไปตามขาดภายหลังรถไฟเหล่าจีนได้เ,เพิ่มเทียวบริการอีกหนึ่งเที่ยวจากนกครวิงจันทร์ไปหาโบตนเนืน่องในโอกาสสงไทยปีเก่าตอนรับปีใหม่ เหุดหอมาหอดวันที3า3มังกรสองพันสองรถไฟเหล่าจีนสามารถบริการผู้โดยสารทั้งหมด67คูบรรจุผู้โดยสารรวมทั้งหมด48พันสองหอยคนนับแต่มือเปิดบริการยางเป็นทั้งการเสรียแล้ว1พันหาหอยหาสิบสีคนต่อมืออีกตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่รถไฟแจ้งในวัธที3า3มังกรสอ 2, 2. งพัน2ว่าทางรถไฟเหล่าจีนยังบริการขนส่งสินค้าในทั้งหมด5 2คู สามารถส่งออกสินค้าทั้งหมดแมนหาสิบพันแปดหอยต้นซึ่งในแสดงให้เห็นว่าถ้าการบริการผู้ริสานและก่อสินค้าล้วนแล้วแต่เป็นขบวนฟืดฟื้นมีประสิทธิผลที่ดีจากทั้งผู้สมนี้แม้เป็นข้าวๆาวที่นํามาฝากมาตนบอกว่าจะเป็นการค้นส่งทางโลจิสติกพลาสในนอกจากนั้นเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของผู้สใส รถไฟล่าจีนกับชิ้นขาก็เพิ่มขึ้นยางเก่ากระโดดถือว่าเป็นความผาพวมใจร้ายในการที่มีเส้นทางรถไฟแห่งนี้เอาละขอบคุณขอบใจได้หลายสำหรับการติดตามครับสม้มสบายดี